เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 22 มิถุนายน วันนี้กับข่าวรอบค่ำนะครับก็เช่นเดิมเรามากันที่เรื่องตลาดซื้อขายของทีมรอบวันกันก่อนนะครับมากันที่รายงานแรกกับเรื่องงบการเสริมทัพของทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับจากทางเดอะมิเรอร์โดยจากรายงานนะครับที่ออกมาระบุว่าทางจูนเกรเซอร์น่ะปฏิเสธที่จะอนุมัติการใช้จ่ายเงินใดๆเลยครับเพิ่มเติมนอกเหนือจากที่เคยอนุมัติไปก่อนหน้านี้แล้วครับซึ่งตามข่าวนะคาดว่าเป็นเงินหลัก100ล้านปอนด์ด้วยกันซึ่งกับเรื่องนี้นะครับเดอะมิเรอร์ก็ได้อ้างว่าทางเอริค เทนฮากเนี่ยรู้สึกหัวเสียอย่างมากเลยครับกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ของทีมณตอนนี้เนื่องมาจากว่าทางเทนฮากน่ะได้วางแผนงานการเสริมทัพร่วมกับฝ่ายเทคนิคมาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนก่อนแล้วแต่กับคำตอบจากเกรเซอร์เรื่องงบเพิ่มเติมณตอนนี้ก็คือไม่สามารถอนุมัติใดๆได้อีกแล้วครับจนกว่ากระบวนการเปลี่ยนผ่านเจ้าของสโมสรคนใหม่นั้นจะมีความชัดเจนมากขึ้นกว่านี้นั่นเองครับ มากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับเรื่องของเมสันเมาท์กองกลางจากเชลซีกันบ้างครับวันนี้รายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน่ได้ออกมาระบุนะครับว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมยื่นข้อเสนอครั้งใหม่ครับในการคว้าตัวเมสันเมาท์มาร่วมทีมแล้วถึงแม้ว่าการยื่นข้อเสนอทั้ง2ครั้งที่ผ่านมาจะโดนทางทัพสิงห์บลูน่ะตอบปฏิเสธมาแล้วก็ตามครับอย่างไรก็ตามนะครับกับการยื่นข้อเสนอครั้งที่ 3 นั้นทางโรมาโน่นะดูจะมีความมั่นใจอย่างมากเลยนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะสามารถปิดดีลเมสันเมาท์ได้สักทีซึ่งกับรายงานของโรมาโน่ล่าสุดนะครับได้ออกมาระบุว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกลงสัญญาส่วนตัวกับเมสันเมาท์ได้ครบถ้วนแล้ว 100% และทางเมสันเมาท์นะครับก็เดินทางตามแผนก็คือจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับเชลซีซึ่งตอนนี้ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเตรียมยื่นข้อเสนอครั้งที่ 3 โดยจะไม่เสนอราคาที่สูงในระดับที่เชลซีต้องการในตอนแรกครับและตอนนี้ทางฝั่งเชลซีเองนะครับก็พร้อมจะลดราคาของเมสันเมาท์ลงมาให้เหลือที่หลักประมาณ 60-65 ล้านปอนด์ด้วยกันครับกับเรื่องของเมสันเมาท์ยังไม่หมดนะครับวันนี้มีรายงานล่าสุดจากทางเบนจาคอบนักข่าวชื่อดังของทาง CBS Sport Golazo ด้วยนะครับซึ่งกับรายงานของเบนจาคอบนะครับได้ออกมาเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับทางเชลซีนั้นเข้าใกล้จะสามารถตกลงค่าตัวของเมสันเมาท์ได้แล้วครับโดยตอนนี้ช่องว่างของราคานะครับอยู่เพียงแค่ราวๆ 10-15 ล้านปอนด์เท่านั้นซึ่งเชลซีค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าต้องการค่าตัวของเมสันเมาท์ประมาณ 65 ล้านปอนด์ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นจะพยายามเจรจานะครับให้ราคาลงมาเหลือราวๆ 55 ล้านปอนด์ให้ได้ครับกับการปิดดีลครั้งนี้ มากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานของทางนิวคาติสนักข่าว tier สูงจากเดอะซันครับกับเรื่องของแฮร์รี่เคนโดยจากรายงานนะครับได้ออกมาระบุว่าตอนนี้ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับต้องการที่ทางแฮร์รี่เคนแจ้งเรื่องขอย้ายออกจากสเปอร์อย่างเป็นทางการซะหรือไม่อย่างนั้นนะครับก็ทำอะไรก็ได้ที่เป็นการแสดงออกว่าต้องการย้ายออกจากทีมนอกจากนี้นิวคาติสนะครับก็เผยเพิ่มเติมว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะพร้อมจะจ่ายค่าตัวของแฮร์รี่เคนในระดับ 80 ล้านปอนด์ด้วยกันครับแต่ถ้าว่าทางสเปอร์นั้นยังคงต้องการหลัก 100 ล้านปอนด์อยู่เช่นเดิม และนอกจากนี้ครับนอกจากจะมีรายงานจากนิวคาสติสกับเรื่องของแฮร์รี่เคนแล้วนะครับวันนี้ก็มีรายงานจาก Daily Mail เช่นกันนะครับกับเรื่องของแฮร์รี่เคนซึ่งจากรายงานของ Daily Mail นะครับได้ออกมาระบุว่าแฮร์รี่เคนจะไม่ขยายสัญญาฉบับใหม่กับสเปอร์อย่างแน่นอนครับหากว่าสัญญาฉบับเดิมนั้นหมดลงทำให้เรื่องนี้นะครับจะเป็นผลเสียอย่างมากกับสเปอร์หากว่าสุดท้ายแล้วไม่ยอมปล่อยตัวในช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากว่าถึงช่วงซัมเมอร์หน้าแล้วจะไม่ได้ค่าตัวจากเคนแม้แต่แดงเดียวเลยครับซึ่งกับช่วงเวลานี้แล้วทาง Daily Mail ก็ยังมั่นใจนะครับว่าสเปอร์น่ะสุดท้ายจะยอมปล่อยเคนออกจากทีมอย่างแน่นอนแต่จะเป็นการปล่อยด้วยค่าตัวเท่าไหร่และก็ปล่อยให้กับสโมสรไหนด้วยก็เท่านั้นครับเรามาต่อที่เรื่องของเดแคลนไรซ์กองกลางเนื้อหอมจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดกันบ้างนะครับด้วยกับรายงานของเจมส์ดักเกอร์นักข่าวของทางเทเลกราฟนะครับได้ออกมาระบุว่าตอนนี้แมนยูไนเต็ดนั้นกำลังพิจารณายื่นข้อเสนอแข่งกับอาร์เซนอลถึงการคว้าตัวเดแคลนไรซ์กองกลางเนื้อหอมจากเวสต์แฮมมาร่วมทีมครับด้วยการใส่ชื่อของแฮร์รี่แม็กไกวร์หรือว่าจะเป็นสกอตแม็กโทมิเน่เป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอแต่กับความเป็นไปได้นะครับน่าจะเป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์มากกว่าที่มีโอกาสมากที่สุดแล้วครับเนื่องจากว่าตัวนักเตะนั้นค่อนข้างเป็นที่ชื่นชอบของเดวิดมอยส์อยู่แล้วนอกจากนี้ในช่วงที่ผ่านมานะครับก็เคยมีข่าวลือออกมาว่าทางเวสต์แฮมน่ะก็เคยสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของแฮร์รี่แม็กไกวร์มาครั้งหนึ่งแล้วครับต่อเนื่องกับเรื่องของเดแคลนไรซ์นะครับวันนี้มีรายงานล่าสุดจากทางฟาบริซิโอ โรมาโนที่ได้ออกมาระบุค่อนข้างแตกต่างจากทางเจมส์ดักเกอร์แบบคนละขั้วเลยนะครับซึ่งโรมาโนนั้นได้ออกมาคอนเฟิร์มว่าทางทัพปีศาจแดงของเรานั้นไม่เคยสนใจเดแคลนไรซ์เลยแม้แต่น้อยครับและก็ไม่ได้มีการทาบทามใดๆเลยด้วยกับการดึงตัวเดแคลนไรซ์จากเวสต์แฮมมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ มากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับเรื่องของเจ้าหนูฮานิบาลเมดบลีกันบ้างครับดูจากรายงานของทาง Manchester Evening News นะครับได้ออกมาระบุว่าตอนนี้ดอร์ทมุนด์ทีมดังจากเยอรมันนะครับพร้อมจะยื่นข้อเสนอประมาณ 15 ล้านยูโรให้กับทางทัพปีศาจแดงในการขอซื้อตัวฮานิบาลเมดบลีกองกลางวัย 20 ปีไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับนอกจากนี้กับรายงานเพิ่มเติมของ Manchester Evening News นะครับก็ระบุไว้ว่าเอริค เทนฮากต้องการผลักดันดาวรุ่งที่มีศักยภาพสูงเท่านั้นที่จะขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ซึ่งตอนนี้ทีมก็ยังมีสิ่งที่ต้องปรับลงอีกมากเลยครับกับทีมชุดใหญ่ดังนั้นกับช่วงเวลานี้นะครับมันจึงไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมมากเท่าไหร่สำหรับการจะผลักดันบรรดาดาวรุ่งขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่พร้อมๆกันหลายๆคนทำให้แฟนบอลอย่างเรานะครับอาจจะเห็นการปล่อยบรรดาดาวรุ่งฝีเท้าดีแต่ก็ยังไม่ดีพอกับการขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่หลายๆคนนั้นย้ายออกจากทีมก็เป็นได้ครับ มากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับทัศนะของดิมิทาเบอร์บาตอฟอดีตกองหน้าจอมคลาสสิกของทัพปีศาจแดงเราโดยเบอร์บาตอฟนะครับได้ออกมาชี้ว่าในซีซั่นต่อไปนะทางแมนยูไนเต็ดควรจะยังให้โอกาสเจดอนซานโชอีกสักครั้งครับเพื่อเป็นการพิสูจน์ตัวเขาว่ายังมีดีพอว่าจะเล่นให้กับสโมสรถึงแม้ว่าในช่วง2ซีซั่นที่ผ่านมาจะยังไม่ได้งัดฟอร์มเก่งอะไรออกมาโชว์มากมายก็ตามครับโดยทางดิมิทาเบอร์บาตอฟนะครับได้ทัศนะดังกล่าวกับทางเบทแฟร์ว่าผมรู้สึกว่ามันยังคงเร็วเกินไปนะที่จะขายเจดอนซานโชทิ้งในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งผมคิดว่าเขาต้องการเวลาอย่างน้อยสัก1ซีซั่นกับสโมสรเพื่อพิสูจน์ว่าตัวเขาน่ะสามารถทำอะไรให้กับทีมได้บ้างและแสดงให้ทุกคนเห็นว่าเขาน่ายังมีคุณภาพมากพออย่างที่เราเคยเห็นเขาเล่นกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในช่วงหลายซีซั่นก่อนแต่หากว่าเขาทำได้ไม่ดีอีกในซีซั่นหน้าก็อาจถึงเวลาแล้วล่ะที่จะมาพิจารณาปล่อยเขาทิ้งออกจากทีม ดังนั้นกับซีซั่นที่จะถึงนี้เขาจำเป็นอย่างมากเลยนะต้องเตรียมตัวให้พร้อมอย่างที่สุดเลยล่ะและจำเป็นต้องมีสภาพร่างกายที่เหมาะสมและก็ต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมด้วยเช่นกันทั้งในและก็นอกสนามเลยล่ะดังนั้นกับเรื่องของสภาพจิตใจนะค่อนข้างสำคัญนะหากว่าจิตใจของเขานะอยู่ในสภาพที่ถูกต้องผมก็เชื่อว่าเขาจะมีซีซั่นที่ดีอย่างแน่นอนหลังจากพูดถึงเรื่องในเคสของเจดอนซันโชนะครับทางบูบาตอฟนะก็ได้มาให้คำชี้แนะอีกเรื่องหนึ่งกับทางทัพปีศาจแดงกับเคสของอองโตนี่มาซิยานบ้างครับซึ่งบูบาตอฟนะได้ออกมาระบุว่าอยากจะให้เอริค เทนฮากนะให้โอกาสอองโตนี่มาซิยานอีกสัก1ซีซั่นครับเพราะเขาเชื่อว่าหากมาซิยานนะไร้อาการบาดเจ็บเขาก็คือกองหน้าที่มีคุณภาพอย่างมากคนหนึ่งโดยดิมิทาบูบาตอฟนะครับได้ทัศนะกับเรื่องดังกล่าวเอาไว้ว่าผมอยากเห็นเขาอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อนะผมเคยเล่นกับอองโตนี่มาซิยานมาก่อนแล้วที่โมนาโกซึ่งผมเคยบอกเรื่องนี้มาก่อนครั้งหนึ่งแล้วด้วยและรู้ว่าเขาน่ะมีความสามารถมากแค่ไหนสำหรับในรายของมาซิยานนะแต่เขาแค่ต้องแสดงมันออกมาอย่างเร่งด่วนเลยล่ะอีกอย่างที่สำคัญให้เขานะต้องปลดทิ้งจากอาการบาดเจ็บให้ได้เพราะว่าเขาน่ะเจ็บบ่อยเหลือเกินซึ่งกับสิ่งนี้แหละที่ทำให้เขาพัฒนาไม่ได้อย่างต่อเนื่องและเขาต้องรู้ว่าเขาต้องเตรียมพร้อมอย่างดีสำหรับซีซั่นใหม่ที่จะถึงนี้สำหรับนักเตะอย่างมาซิยานนะเขาแค่ต้องการความไว้วางใจจากกุนซือแล้วจากนั้นเขาจะสามารถเล่นได้อย่างเต็มความสามารถอย่างแน่นอนซึ่งผมก็มั่นใจว่าเขาจะสามารถเรียกความรู้สึกแบบนั้นกลับมาได้ดังนั้นผมก็อยากจะบอกตามตรงนะผมอยากเห็นอองโตนี่มาซิยานอยู่กับสโมสรต่อไป หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม